พี่ทำไม่ได้จริงๆแก้ว พี่ไม่กล้า พี่ถอยออกมาจากเขาไม่ได้หรอก
พี่นัดเขามา แก้วจัดการเอง
นิวัฒน์คุณแม่ล่ะ
คุณกนกฉัตรติดประชุมอยู่ครับ ส่วนคุณแอนโทนีเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าสั่งคนรถให้ไปส่งที่โรงแรมนะครับ
ไม่จบ
แล้วคุณอิดจะให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่ต้อง ฉันไปเอง อย่าเพิ่งบอกคุณแม่นะ
ได้ครับ
กูจะจบ ยังไม่จบ อีแก้วกล้าว
สวัสดีค่ะ คุณแอนโทนี
สวัสดีจ้ะ หนู
แก้วเกล้าค่ะ
วันนั้นฉันต้องขอโทษด้วยนะ ฉันคิดว่าหนูเป็นการ
ช่างมันเถอะค่ะ เรื่องมันผ่านมาแล้วอะ แต่ว่า วันนี้แก้วจะมาขอพูดแทนพี่การหน่อยค่ะ คุณแอนโทนี เลิกยุ่งกับพี่การได้ไหมคะ
แล้วการเขาไม่ได้บอกหนูเหรอว่า เรารักกัน
หนูขอพูดตามตรงนะคะ ถึงจะรักกันมันก็ผิดค่ะ คุณแอนโทนีไม่รู้สึกผิดกับครอบครัวบ้างเหรอคะ แก้วขอร้องนะคะ ถ้าคุณแอนโทนีรักพี่การจริง เลิกกับพี่การเถอะนะคะ ปล่อยให้พี่การเขาไปมีชีวิตนักแสดงที่เขารักเถอะค่ะ
ที่หนูพูดมามันก็จริง ถ้าอย่างนั้น หนูมาปลอบใจฉันแทนการจะได้ไหมอ่ะ
คะ
ถ้าเป็นหนูเนี่ยนะฉันเนี่ยหายเจ็บไวมาก
คุณแอนโทนีคะ
นะ นะ อิชยะ
Oh baby เชื่อฉันเถอะว่าเธอน่ะเกิดมาเป็นของฉันไม่รักเธอได้ยังไงก็เราน่ะเกิดมาเพื่อรักกัน